เห็นที่ท้ายรถอยู่คันหนึ่งนะเขาเขียนไว้ว่าที่กูต้องสู้เพราะกูกู้มาเยอะ เห็นแล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็มาพิจารณาให้ลึกลงไปอีกสักชั้นหนึ่งว่ามันไม่ใช่แค่การกู้เงินในชาตินี้อย่างเดียวสินะ ที่กูต้องสู้เพราะกูกู้มาเยอะ นะเอาให้เพราะหูคนนี้หน่อยก็ที่เราต้องสู้เพราะเรากู้มาเยอะ นะเรากู้เงินมาใช้ล่วงหน้าเยอะเรากู้ความรักมาใช้ล่วงหน้าเยอะเรากู้ชีวิตกู้สุขภาพมาใช้ล่วงหน้าไปเยอะ นะก็พิจารณาว่า นะเราไปกู้ชีวิตเข้ามาไปฆ่าเขาไปเบียดเบียนชีวิตเขาเอาชีวิตเขามาเติมชีวิตเราเอาเนื้อเขามาเติมเนื้อเราเอาลมหายใจเข้ามาเติมลมหายใจเราในอดีตชาติเบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์รังแกสัตว์เอารัดเอาเปรียบชีวิตเขาไว้เยอะเกิดมาชาตินี้พระพุทธเจ้าตรัสถึงต้นกรรมปลายกรรมนะต้นทางสร้างเหตุไว้เมื่อไปสร้างเหตุไว้ด้วยการเอาชีวิตเข้ามาชีวิตเรามันก็สั้นหน่อย ชีวิตเราก็สั้นชีวิตเราก็ขี้โรคชีวิตเราก็ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องสุขภาพ นะดูแลสุขภาพดีดีดียังไงแต่ก็ไม่วายจะเป็นโรคร้ายแรง อายุก็สั้นชีวิตมันก็กินยาแทนข้าวมีแต่ความเดือดร้อนเรื่องสุขภาพไป ที่เราต้องสู้เรื่องสุขภาพคือไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ซ้ำนะไม่ไป ทำให้ชีวิตของคนอื่นชีวิตสัตว์อื่นต้องเดือดร้อน นะแล้วก็ไม่ทำกรรมเพิ่มแล้วก็อยู่กับปัจจุบันอย่างเข้าใจนะไม่โวยวายตีโพยตีพาย นะไปเบิก ไปกู้ความรักมาใช้ล่วงหน้าสามีเดียวภรรยาเดียวไม่พอก็ไปมีมากชู้หลายสามีหลายภรรยาก็ ไปเบียดเบียนชีวิตอื่นเข้ามาความสุขอื่นมาเกิดมาชาตินี้ก็ต้องสู้หน่อยเพราะไปกู้มาใช้เยอะเอามาใช้ล่วงหน้าแล้วเกิดมาชาตินี้รักเขาเขาก็ไม่รักเราไม่สมหวังเรื่องความรักไม่ประสบความสำเร็จเรื่องครอบครัว นะมีกิ๊กมีครอบครัวอื่นมากชู้หลายผัวหลายเมียก็วุ่นวายกันไปหมดหาความสุขไม่ได้เลย นะแล้วก็ นะเรื่องของสุขภาพเรื่องของ อะไรอีกนะเกี่ยวกับเพื่อนฝูง นะไปหักหลังเพื่อนไว้เยอะเกิดมาชาตินี้เพื่อนก็หักหลังเรา นะไปกู้ไว้เยอะก็ต้องสู้กันหน่อย นะไปคดไปโกงเงินเขาไว้เยอะ นะไปโกงกินไว้เยอะ นะก็ไปใช้กรรมในนรกเนี่ยมันดอกเบี้ยมันเยอะแล้วก็เกิดมาชาตินี้ชีวิตก็ทำไม่ประสบความสำเร็จเรื่องการเงิน นะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จคนอื่นเขารวยแต่เราไม่รวยทำเท่ากันแต่ก็ นะ ชีวิตไม่ได้รวยเท่าเขา นะฉะนั้นโยมนะก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆจาก คำที่ท้ายรถที่เขาเขียนไว้แบบนี้นะที่กูต้องสู้เพราะกูกู้มาเยอะ นะก็ขอให้พิจารณาร่วมกันให้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งแบบนี้และสร้างเหตุปัจจุบันให้ดี อดีตกรรมเราสร้างไว้แล้วผลมันกำลังเกิดอยู่ก็จะไม่สร้างเหตุปัจจุบันซ้ำอีกเพราะผลข้างหน้ามันก็คอยอยู่ซ้ำๆวนๆอยู่เรื่องเดิมๆงั้นถ้าจะจบจริงๆก็ต้องอยู่กับปัจจุบันอย่างเข้าใจ นะแล้วก็ไม่ทำกรรมซ้ำกรรมเพิ่มสร้างแต่กรรมดีให้มากๆก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านร่วมกันอนุโมทนาบุญ